โอเควัยรุ่นสวัสดีครับวันนี้เราจะขึ้นภูทับเบิกกันเราอยู่กับออยซีบีที่ขายไก่
กล้องมันเห็นไหมเนี่ย
เห็นดิ โอ้ นะครับตอนนี้นัดเจอออยแล้วก็มีเบนซ์เวฟร้อยนะครับเบนซ์เวฟร้อยนน นี่เบนซ์เวฟร้อย บางคนก็ไม่เคยขึ้นมานะแต่บางคนก็เคยขึ้นมาแล้วผมส่วนตัวผมเคยขึ้นมาแล้วปีที่แล้วขึ้นประมาณ 2-3 ครั้งแล้วปีที่แล้วนะครับ ภายใน2 วันนี้แหละขึ้น 2-3 ครั้งครับ คือบอกเลยว่าถ้าเป็นรถแบบพวกเวฟร้อยเวฟ110 i เวฟ125รถเดิมๆอ่ะ ผมบอกเลยครับ เกียร์1เกียร์2อย่างเดียวเลยนะครับ ผมมีรุ่นน้องปีที่แล้วปาวานะครับขึ้นเกียร์1อย่างเดียวเลยเกียร์1เกียร์2เกียร์1เกียร์2คือมันขึ้น1ได้นะแต่พอตบ2ปุ๊บมันจะห้อย นะแต่สำหรับเรา150 300ปีที่แล้วเอา300มาขึ้นโอ้ขึ้นเกียร์3เกียร์4สบายสบายอ่ะ นะครับอันนี้ก็150ก็ผมไล่สเตอร์นั่งขับมานะครับขึ้นสบายแล้วไม่ต้องห่วง ตรงเนี้ยอันนี้ยังออเดิร์ฟอยู่ยังเล็กๆยังเล็กๆน้อยๆอยู่ มาครับโคกลูกแรก โอ้เกียร์6ขึ้นไม่ได้ลง สบาย นะครับถ้าเป็นถนนเขาค้อโหดกว่านี้อีกนะครับอันนี้คือยังแบบเด็กๆมาก นะครับภูทับเบิก ถนนเขาค้อผมว่าโหดกว่าอีกนะ ทางไปวัดป่าซ่อนแก้วอ่ะจากภูทับเบิกไปวัดป่าซ่อนแก้วโอ้ถนนแม่งโคตรสุดอ่ะถนนตรงเขาค้อ ก็ขึ้นได้อยู่นะกำลังเหลือๆอยู่ นั้นข้างหน้าผู้หญิงขับมาจากสมุทรปราการนะครับ สมุทรปราการ รถเดิมๆนะครับซุปเปอร์คัพเดิมๆ ขึ้นสบายดีเว้ย ด้านหลังมีเวฟร้อยนะครับตามผมมาอยู่โอ้ยเขื่อนแม่งโคตรสุดเลย ไม่มีตากล้องแล้วเหรอเดี๋ยวนี้ โอ้ เขื่อนสุดๆอ่ะ โอ้โห โอ้ยมีหมอกยังมีหมอกอยู่ หมอกว่ะเมฆยังมีเมฆอยู่นะครับข้างบน โอ้ยเว็บร้อยเป็นเว็บร้อย วันนี้ OICP เอา CBR 300มานะครับไม่ได้เอาบักจอกมา นี่ R15 เว็บร้อยอันนี้เว็บร้อยอันนี้ทำเครื่องแล้ว อันนี้5.5 54ชัก2มั้งถ้าจะไม่ผิดนะ โอ้ทางเริ่มชันเริ่มชันแล้ว มันจะมีอยู่จุดหนึ่งก็ที่แบบชันสุดๆชันสุดๆเลย ตรงนี้ก็เริ่มตรงนี้ก็ชันอยู่นะ ได้อยู่ขึ้นได้อยู่สบาย โอ้นี่ก็ชัน โอ้ โอ้ย วัยรุ่นอินโดเริ่มลงกันมาเยอะแล้วนะครับ โอ้ย โคตรสูงเลย ตอนนี้หูอื้อหมดแล้วครับ หูอื้อมากมันอยู่ที่สูงนะครับสูงจากน้ำทะเลโอ้เยอะอยู่นะรู้สึก 2,000 กว่าเมตรมั้ง ประมาณ2 กิโลกว่า ไอสัตว์เกือบไป <laughs> ห่วงแต่ถ่ายรูปจะชนเขาอยู่แล้ว โอ้ยโอ้ยเบรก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 จะหลุดโค้งแล้ว โอ้ย ขับขึ้นกันเหนื่อยครับ ตอนลงก็ลำบาก ตอนลงไม่เกี่ยวกับรถแรงไม่แรงนะครับอยู่ที่เบรกเรา โอ้โหตรงนี้ชันเว้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้มีตากล้องเยอะเว้ยวันนี้ โอ้โหห้อยเลย คิดดูว่าขนาด150ยังขึ้นแบบเหนื่อยอ่ะ คิดดูว่ารถเดิมจะเหนื่อยขนาดไหน น้ำทางหน้า X-Max CBR 300นี่รถเดิมเอามารถเดิมโอ้ปากท่อแม่งเริ่มเทิมเลย โอ้โหไม่มีแรงเลย โอ้ โคตรชอบเลย ข้างบนหมอกเยอะเมฆเยอะด้วย ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว วันนี้ตากล้องถ่ายรูปโคตรเยอะเลย เริ่มเย็นอากาศข้างบนเย็นมาก นู่นเราจะขึ้นไปถึงนู่นครับบนนู่นบนนู่น มั้งหรือเปล่าวะข้างบนจะเป็นที่พักนะด้วยแต่เห็นเป็นบ้านเป็นรีสอร์ทเลยข้างบนครับ ตอนนี้รถผมกล่องเริ่มสะดุดแล้วนะครับน้ำมันหนาเลยตอนนี้ ตรงนี้ก็มีบ้านคนอยู่ด้วยนะครับตรงนี้ อากาศโคตรเย็นเลย อยากให้เพื่อนๆมานะอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์นะผมอันนี้มันน่าจะอำเภอลมอะไรวะลมสักมั้งถ้าจะไม่ผิดนะครับเขียนว่าภูทับเบิกอ่ะ นะครับแต่ว่ามันจะไปขึ้นจังหวัดเลยนะเพราะว่า ข้างบนเนี่ยมันจะเป็นรอยต่อระหว่างเพชรบูรณ์กับเลยนะก็คือเลยเนี่ยจะเป็นภาคอีสานแหละ นะครับก็คือเราขับวนอยู่ในบนทับเบิกเนี่ยมันก็คือเราไปมาอีสานอีสานกลางอีสานกลางอยู่เนี่ย เพื่อนๆเข้าใจไหม โอ้รถสะดุดมากเลย โอ้ยโอ้ยนี่สูงอันนี้สูง โอ้ยสูงสูงสูง รอบเครื่องกำลังมาเลย ออยมันขี่เร็วมากขี่ไม่รอเลย ไอออยเนี่ยมารู้สึกมาบ่อยไหมวะ น่าจะมาพ่อผมอะนะครับรถมันกำลังเยอะกว่า เพื่อนๆจะถามว่ารถเดิมๆขึ้นได้ไหมสกูปปี้ขึ้นมาแล้วนะผมเห็นมาแล้วสกูปปี้ซ้อนสองด้วย นะครับคนขับคือต้องเก่งหน่อยอะแต่เป็นผู้หญิงนะผมเป็นคนขับ โอ้ยนี่ก็สูง โอ้ยมาทับเบิกแล้วไม่ขึ้น ไม่ใช่นะไม่ได้ไม่ได้ต้องขึ้น โอ้ยสะดุดโอ้โอ้ สะดุดรัวๆเลยรถน้ำมันหนาปึ๊ดเลย โอ้ตรงนี้ก็สูงเกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่ง โอ้โหสะดุดจังแรง โอ้ตรงนี้แม่งโคตรสูง <laughs> มันยกล้อเลยไอออย ถึงข้างบนละ โอ้โห เล่นเอาเปียเลย โอ้โห
อ่ะจอดตรงที่เดิมที่ปีที่แล้วมา แล้วเป็นไร
ยังขึ้นเกะสะดุดรัวๆเลย
กล่องเออเหรอ
เออปั๊บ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 
หนาวเหรอกล่องหนาวเหรอ
เหมือนบัตรจอกเลย
เฮ้ยทำไมคันนี้ไม่เป็นอ่ะ
กล่องเดิมอ่ะกล่องอะไร
ไม่ API เหมือนกัน
จริงเหรอ
API
ต้องใส่กล่องเดิมได้เดี๋ยว
อันนี้ API เหมือนกัน
เข้าใจไหมว่าตอนนี้แผลมันเกร็งไปหมดเลยเย็น
เก่งแผลด้วยดิ
โอเคนะผมประมาณนี้แล้วกันขอพักก่อนนะครับสวัสดีครับ
คุยกับใครครับ
คุยกับคนนี่แหละ
คุยกับใคร คุณคุยกับใคร